เจ้าหมวกฟาง เจ้าจงคุกเข่าต่อหน้าเราซะ คุกเข่าต่อหน้าเราเดี๋ยวนี้ ไว้คุกเข่าไงไม่ยินเหรอ เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาว Blox Fruits ทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THE AUN GAME ครับ และสำหรับคลิปนี้นะฮะ เรามาเปิดตัวในโหมด WKC Office Design อีกแล้วครับผมโปรโมทอย่างดีนะฮะ แต่เงินไม่ได้สักบาทฮะ แม่รู้สึกว่าช่วงนี้นะฮะ ผมจะถูกใจเจ้าเรือ Going Merry ลำนี้แล้วฮะ อยากเห็นภาพรวมใหญ่ๆไหม คือมันสวยมากเลยทุกคนดูดิ โอ้โห สายลุงบังว่ะ ดูดิ โคตรสวยอ่ะ และสำหรับวันนี้นะฮะ เราได้สั่งแฟชั่นใหม่มาอีกแล้วครับผมนะฮะ เป็นแฟชั่นที่เกรียนและปั่นมากครับ มันคือแฟชั่นอะไรแหม่คงรู้แล้วใช่ไหมล่ะ ปกคลิปเห็นขนาดนั้นแล้วอ่ะ ใช่แล้วครับผมและแฟชั่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ แฟชั่น ผู้สูงศักดิ์ผู้สูงส่ง ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่อยู่เหนือทุกสรรพสิ่ง มีสถานะเฉียกเช่นเทพเจ้า มีทุกอย่างที่อยากได้ สบาย มีเงินมีทองอำนาจบารมี มากล้น แต่มีสิ่งเดียวเลยที่แม่งไม่มี คือหน้าตาที่ดีฮะและสำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมาแต่งตัวเป็นเผ่ามังกรฟ้าอันสูงส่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 งโอ้ยสูงส่งตรงไหนวะอะ <laughs> รวมทั้งหมดนะฮะที่เราต้องจ่ายไปนะคือ304 Robux ครับแหมนี่ผมเพิ่งสั่งมาเลยนะฮะบอกเลยว่าโหมดอื่นเนี่ยไม่มีครับเผ่ามังกรฟ้ามีแค่โหมดนี้โหมดเดียวนะท่านผู้ชมนะโหมดอื่นไม่มีเพราะงั้นแล้วใครอยากจะแปลงร่างเป็นเผ่ามังกรฟ้านะฮะ WKC Office Design ครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะปักหมุดลิงก์นะฮะของ เซิร์ฟนี้นะฮะไว้ด้านล่างใต้คลิปนะฮะมาเราต้องซื้ออะไรบ้างเอ่ยอันดับแรกนะเสื้อซื้อเลย5 Robux ปิ้ง5 Robux ซื้อเลย ต่อมาก็กางเกง5 Robux ถูกนะถูกซื้อเลย ต่อมาก็ตู้ปลานะฮะครอบหัวนะฮะ50 Robux แพงเพราะอะไรก็ไม่รู้นะฮะแพงจังเลยซื้อเลยนะฮะต่อมาก็ผมที่เกิดแค่หลังหัวนะฮะ69 Robux เหรออุ้ยแพงเกิน ซื้อเลย ต่อไปก็ผมโอ้โห50 Robux ไอ้บ้าโอเคซื้อเลย โอเคต่อมาก็ใบหน้าโง่ๆของเผ่ามังกรฟ้าครับ35 Robux ไม่ถือว่าแพงนะซื้อเลย และก็ปืนครับ50 Robux ซื้อเลย อ่าฮะไรเนี่ยไอ้นี่40ไม่เอาครับ เจ้าหมวกฟาง เจ้าจงคุกเข่าต่อหน้าเราซะ คุกเข่าต่อหน้าเราเดี๋ยวนี้ ไว้คุกเข่าไงไม่ยินเหรอ เอาละครับและตอนนี้นะฮะเราก็ได้กลายร่างเป็นเผ่ามังกรฟ้าเรียบร้อยแล้วฮะอาวุธประจำกายของเผ่ามังกรฟ้านะฮะปืน <laughs> หลักๆคือปืนเลยแต่ว่าพลังผลปีศาจเนี่ยถ้าจะให้มันเข้ากับเผ่ามังกรฟ้านะฮะมันต้องเป็นผลมังกรครับแต่น่าเสียดายไงผลมังกรในตัวเราเนี่ยผมเอาไปใช้หมดแล้วอ่ะไม่เหลือผลมังกรเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาแลกผลมังกรกันครับดูซิว่าจะมีใครยอมแลกผลมังกรกับเราหรือเปล่านะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปห้องธรรมดากัน let's go ไหนดูซิว่าห้องนี้จะมีใครยอมแลกผลปีศาจกับผู้สูงศักดิ์อย่างเราไหม ขอแลกผลมังกรหน่อยครับมีใครมีไหมเอ่ย ทำไมพวกเจ้าถึงปฏิเสธผู้สูงศักดิ์อย่างเรา ให้เรารอนานถึง5วิก็ถือว่าเป็นโทษแล้วนะแบบนี้ต้องสั่งประหารชีวิต ไม่มีใครมาเลยวะเฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่ให้ผู้สูงศักดิ์รอนานแบบนี้ได้ไงเนี่ย เราท้อและเราพยายามหาแลกผลปีศาจเกือบชั่วโมงไม่มีใครยอมเอาผลมังกรมาให้เราเลยทำไมอ่ะเรามันน่าเกลียดขนาดนั้นเชียวหรือเฮ้ย เออใช่มึงน่าเกลียด จงคุกเข่าต่อหน้าเลยเฮ้ยมันตีผมมันตีผม จงคุกเข่าต่อหน้าเราซะ โอ้แล้ว monster นี่ก็ขยันตีจริงๆ สวัสดี อ้ายดอนปัง อ๋อตาย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องคุยกันละ ตายยากตายเย็นนักหนา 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 เอาติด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  ตายยากตายเย็นนักหนา เอาไม่โดน ตายยากจังวะ เรียบร้อย เล่นลิ้นกับเราอย่างนั้นเหรอ โอ้ยตายยากจริงๆ ส่งผลมังกรมาซะเร็วเข้า ยอดเยี่ยมแลกกับผลอะไรดีนะ ผลอะไรดีนะ เอาผลบิ๊กมัมไปกาวิตี้ไปอ้าว อ้าว เอาสโนว์ไปแล้วกัน <laughs> ปล้นทุกวันเลยอ้าว และตอนนี้เราก็ได้ผลมังกรมาแล้ว แล้วเราก็จะแปลงร่างเป็นมังกรฟ้ากิน เฮ้ย เอาละได้เวลาพังงะแล้วอ้าวยังแปลงร่างไม่ได้จะไปล่าคนโลกหนึ่งจะไปล่าคนโลกหนึ่งจะไปล่าคนโลกหนึ่งเอาละครับในเมื่อเราได้ผลมังกรมาแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้นะฮะเราจะมาแกล้งคนที่โลกหนึ่งกันครับสำหรับใครนะฮะที่ไม่ยอมคุกเข่าให้กับเรานะฮะไม่ยอมซีโรลาบนะเราจะจัดการเขาคนนั้นกันฮะเนี่ยเผ่ามังกรฟ้าก็โหดนะบอกก่อนนะว่าแต่ว่าโลกหนึ่งโลกนี้นี่มีคนอยู่ป่ะ คนก็คงมีแหละแต่ว่าเวลตันน่าจะไม่มีนะฮะงั้นเดี๋ยวเราย้ายห้องกัน อ๋อฮอเวลตันอยู่บนเกาะลอยฟ้า2ตัวเลยถ้าเราบินขึ้นไปเนี่ยเขาจะหนีเราหรือเปล่าวะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ้าว เฮ้ยมีการฆ่ากันตายเกิดขึ้นแสดงว่าพวกนี้มันพร้อม PVP เนาะ เอาละมาแล้วไอ้พระตัวนั้นใช่ไหมรู้จักเผ่ามังกรฟ้าหรือเปล่า โอ้ตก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยลงก่อนลงก่อนอ้ายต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 าย ไอ้เหี้ยดีนะไม่ได้ก้าหัวมันไม่ได้ใช้ skill ตีผมนะฮะ โอ้ ไม่เล่นมังกรนานมาเอาใหม่มาเอาใหม่มาโอ้โหพลาดเลยผมแม่งติดเมื่อกี้นี้ มานี่มานี่มานี่ <laughs> อายยิบหาย หรือว่าเป็นเพราะว่าเราเล่นเผ่ามังกรฟ้าวะ นี่ นี่อันนี้ นี่ นี่ นี่จะไปไหน จะไปไหน อะไรครับพี่เมื่อกี้พี่ยังห้าวตีผมอยู่เลยพี่หนีแล้วเหรอพี่หนีแล้วเหรอจงคุกเข่าต่อหน้าเราซะ คุกเข่าต่อหน้าเราซะ อะไรพี่ อะไรพี่ เมื่อกี้พี่ยังห้าวอยู่เลย ดูดิมันจะยังไงกับโก อะไร อะไรครับพี่ อะไรครับ อะไรครับ อะไรครับพี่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  เอาหนีลงไปละ โอ้ถึงขั้นต้องหนีแบบนี้เลยเหรอพี่พี่หนีแบบนี้เลยเหรอเจอกูแน่เจอกูแน่ ฆ่ากูตายเมื่อกี้เนี่ยยังไม่ทันตั้งตัว อือหือ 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 เออมานี่มานี่มานี่ อะไรอะไร โอ้หนีว่ะหนีชิบหายเลยอะ อะไรอะไรอะไร อะไร อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับ อะไรครับอะไรครับเย้ ไอตอนอยู่บนฟ้าเนี่ยมึงพลาดเองมึงไม่ยอมใช้ skill ฆ่ากูอะไอตอนนั้นผมตกใจจริงนะทุกคนผมติดนะฮะแล้วผมกดอะไรไม่ออกเลยเหี้ยโดนตีตายเลยอะ ห้าวเป็นพระแล้วห้าวแม่แค่กด skill มั่วๆคิดว่าจะสู้ผมได้หรอ โอเคแค่นี้มั้งท่านผู้ชมครับพอดีเรามาอัดคลิปเป็นช่วงเช้านะหาคนเวลตันยากมากครับไปโลก2เนี่ยก็ไม่ค่อยมีนะมาโลก1ก็หายากเหมือนกันนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับใครนะฮะสนใจอยากจะเดี๋ยวเอาผ้าคลุมออกก่อนสำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะแต่งตัวเกรียนๆนะฮะเป็นเผ่ามังกรฟ้าเผ่าอันสูงส่งนะฮะพระเจ้าของโลกวันพีชนะฮะก็อย่าลืมนะไปโดนกันได้นะที่โหมด WKC Office Design นะครับผมนะบอกเลยว่าผมเนี่ยจะเฟ้นหาพวกชุดใหม่ๆนะฮะชุดเกรียนๆนะครับที่ ขอบคุณติดตามใหม่ครับลืมปิดกดติดตามนะฮะ <laughs> ที่ไม่มีนะฮะมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เลือกใช้กันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervous.